อุ๊ยอีกแล้วเหรอหรือว่า
สวัสดีครับ ผมพัชรพงศ์วิริยะธรรมเจริญ นักกายภาพบำบัดประจำศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย ในคลิปนี้จะขอนำเสนอ สาระดีๆ เกี่ยวกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ในผู้ที่มีปัญหาปวดคอจากการทำงาน เชิญรับชมเลยครับ อาการปวดคอเรื้อรังเป็นกลุ่มอาการทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อที่ส่วนใหญ่มักพบมากเป็นจำนวน1ใน3ของผู้ป่วยระบบกระดูกและกล้ามเนื้อทั้งหมด มักจะมีสาเหตุจากการที่ต้องนั่งทำงานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน หรือการต้องนั่งเป็นระยะเวลานานๆ โดยเฉพาะท่านั่งที่ส่งเสริมให้เกิดการบิดตัวของกระดูกสันหลัง เช่น ท่านั่งหลังค่อม ท่านั่งไขว้ขา หรือการนั่งที่มีการลงน้ำหนักที่ก้นทั้งสองข้างไม่เท่ากันเป็นต้น จากผลสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยในปี 2562 โดยสำนักงานพัฒนาธุรกิจทางอิเล็กทรอนิกส์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พบว่าคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยประมาณ 10 ชั่วโมง 22 นาที โดยมีการใช้งานในทุกกลุ่มอาชีพค่อนข้างสูง จึงเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการใช้งานท่าใดท่าหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆ และทำให้เกิดอาการปวดคอเรื้อรังตามมาได้ ซึ่งการปวดคอเรื้อรังนั้นสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยสาเหตุหนึ่งก็คือ กล้ามเนื้อรอบสะบักและกล้ามเนื้อคอขาดความแข็งแรง ซึ่งทำให้เกิดความไม่มั่นคงของกระดูกสันหลังส่วนอก ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นฐานของกระดูกสันหลังส่วนคอ และนำมาสู่การเคลื่อนไหวของคอที่มีความผิดปกติ และการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อคอตามมา จนเกิดปัญหาปวดคอเรื้อรัง โดยในคลิปนี้จะขอนำเสนอท่าออกกำลังกล้ามเนื้อรอบสะบักและกล้ามเนื้อคอดังนี้ ท่าที่ 1 ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อต้นคอด้านหน้าชั้นลึก ท่าเริ่มต้น นอนหงายหรือยืนหันหลังเข้าหากำแพง แรงเกร็งเพื่อดึงคางเข้าหาหน้าอก จนสุดไม่ก้มคอและเกร็งค้างไว้ 5 วินาที โดยกำหนดจุดหมุนไว้ที่หู ทำจำนวน 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อเซอราตัสแอนทีเรีย ท่าเริ่มต้น ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง โดยวางมือทั้งสองข้างไว้บนกำแพงระดับอก และห่างกันประมาณช่วงไหล่ จากนั้นโน้มตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อย ออกแรงดันมือที่กำแพง ให้แขนทั้งสองข้างอยู่ในแนวตรง โดยโก่งสะบักให้ขอบสะบักด้านในเคลื่อนออกจากแนวกระดูกสันหลัง ทำสลับกันกับผ่อนสะบัก ทำจำนวน 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อ Lower Trapezius ท่าเริ่มต้น นอนคว่ำบนเตียงหรือใช้หมอนรองบริเวณหน้าอก โดยยื่นศีรษะออกมาด้านนอก โค้งระดับศีรษะให้ขนานกับพื้น กางแขนทั้งสองข้าง ด้านข้างลำตัวให้ตั้งฉาก 90 องศากับลำตัวในลักษณะตัวที จากนั้นหุบแขนทั้งสองข้างเข้าหาใบหู ให้ทำมุม 45 องศาในลักษณะตัว V แล้วจึงดึงข้อศอกเข้าหาลำตัวในลักษณะตัว W โดยท่าทั้ง 3 ท่าจะเคลื่อนอยู่ในแนวขนานกับลำตัว ทำสลับกันตามลำดับ ทำจำนวน 10 ครั้ง จากท่าออกกำลังกล้ามเนื้อทั้ง 3 ท่า เป็นท่าออกกำลังกล้ามเนื้อเบื้องต้นที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบสะบักและกล้ามเนื้อคอ ซึ่งมีผลทำให้สามารถช่วยลดอาการปวดคอเรื้อรัง อันมีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อขาดความแข็งแรง ร่วมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอาการปวดคอ จึงจะสามารถรักษาอาการปวดคอได้อย่างหายขาด สำหรับผู้ที่ได้ออกกำลังกายตามคลิปข้างต้นแล้ว หากยังมีอาการปวดคออีก ควรจะปรึกษาและรับการตรวจประเมินจากแพทย์หรือนักกายภาพบำบัด เพื่อไม่ให้ปัญหาอาการปวดคอเรื้อรังมารบกวนชีวิตประจำวันของท่านต่อไป
แล้วพบกับสาระดีๆทาง PT SAT Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ